ดีค่ะ วันนี้เรา จะมาชมการเก็บงาน ของหัวหน้าจร๊ยนะคะ วันนี้เข้าสู่ วันที่เก้าพฤษภาคม วันที่เก้าแล้วอ่ะ วันนี้รูดแล้วนะคะรูดแล้วรูดด้วยรีดด้วย นี่ เห็นไหมคะ หัวหน้าจร๊ย ต้องใช้ สติและสัมปชัญญะมาก โอ้โหเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยนะคะ งานสะสองลูกผ่านมาแล้วสะลูกที่สามก็ต้องผ่านเนาะหัวหน้าจร๊ยเนาะ อ้าว เรา ก็จะอยู่เป็นกำลังใจ ให้หัวหน้าจร๊ยและทีมงานไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทางไกลด้วยนะคะ เอฟ ซี ทางไกลในต่างแดนตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะสภาพ อากาศบรรยากาศแถวบ้านเป็นอย่างไรบ้างเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋า อ่าด้วยรักและคิดถึงเหมือนเดิมเช่นเคยทุกๆประการค่ะทุกคนค่ะ เนาะ เมื่อวานฝนตกนะคะทุกคนค่ะเนี่ย ฝนตกแรงพอสมควรค่ะเมื่อวานมีน้ำแล้ว น้ำเริ่มเริ่มจะเยอะอยู่ อ่ะ หัวหน้าจรดก็จะดึง slope ตรงนี้ไปเรื่อยๆนี่จังหวะการดึง จังหวะการรีดเนาะสไตล์หัวหน้าจรด เออหลายๆท่านอาจจะมีวิธีการทำ แต่อันนี้ก็คือสไตล์ของหัวหน้าจรดเนาะเพราะเจ๊พึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็น เอ่อท่านท่านอื่นที่ทำแมคโครเนาะ เออแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะใช้คำว่าแล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะ เออพอเจ๊พึ่งไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะไม่ค่อยได้ไปไปเห็นของใครอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่าเรา ต้องอยู่ standby คอย คอยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะดูแลความเรียบร้อย เนาะ ทั้งเรื่องด้านอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเจ๊พึ่งจะต้องคอย support หัวหน้าจรด ส่วนทีมงานหกล้อนะคะหกล้ออยู่ฝั่งโน้นค่ะขุดดินแล้วโน่นกับคุณปู่และ พี่สมชาย นั่น วิ่งขึ้นไปเททางไหนเนาะจะยังไม่ได้ไปทำทางขึ้นเทเลย จะขึ้นเทได้หรือเปล่า นั่นน่ะ ถ้าวิ่งเทได้ก็ถือว่า อ๋อย่ำทางย่ำทางย่ำทางก่อนอ่ะ ย่ำทางก่อนย่ำทางก่อน ไปแล้วได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอเค อ่ะย่ำอีกรอบย่ำอีกรอบเหรออ๋อ ไปอ่ะ อึ๊บ อ๋อเอ็กอยู่บนนู่นนะคะ นู่นประภาคารน้ำประปานู่นนะคะยืนอยู่นู่นนะ โอ้ย เอ็กเอ้ย เจ้าจังแม่นกล้าอยู่เนาะอีฉันบ่กล้าไปเด้น่ะนะ อีฉันย่านย่านความสูงค่ะบ่ไหวบ่ไหวบ่เอา เนาะอ่ะอะไรค่ะนางงานของเจ้าคุณปู่กับพี่นาทีตักดินถ้อยดินมองนั้นขึ้นไป เดี๋ยวหัวหน้าจะโรยรีดมองนี้เสร็จแล้ว รีดมองนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จัง ได้ไปซอยกันเนาะไปโฮมไปต้มต้อมกันอยู่ซื่อนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเหลืออยู่มุมเดียวแล้วก็ ปัดด้านล่างนี่นะคะปัดดินด้านล่างตามสไตล์ที่หัวหน้าจร๊ยเคยทำมานะต้องปัดด้านล่างให้สะอาดให้ดีให้ดีให้เรียบร้อยให้สวยเนาะแล้วเหลือดินฝั่งตรงนั้นนะคะเนี่ยนะตรงทางมันจะมีตรงทางแล้วก็ตรงที่เจ้าคุณปู่ยืนตรงนี้อ่า นี่แหละก็ก็คงจะต้อง เก็บงานให้เรียบร้อยโนเซียเนตอยู่โน่นค่ะทุกคนแหละค่ะนี่แล้วก็เหลือตรงข้างคันตรงนี้นะคะอีกนิดหน่อยค่ะ นี่ฝั่งทางนี้ก็เหลือแค่ดึง เหลือแค่ดึงก็ทางหัวหน้าจร๊ยทำจริงๆวันนี้ก็น่าจะน่าจะเสร็จ ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็ก็ก็เดี๋ยวคอยดูว่าหัวหน้าจร๊ยจะจะทำยังไงกับหน้างานเนาะเห็นว่าจะพยายามเอาเอางานสระลูกนี้ให้เสร็จภายในวันนี้หรืออาจจะเหลือแค่นิดหน่อยเพื่อเก็บงานในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่าเราก็ จะได้เวลานับถอยหลังกันแล้ว ตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่เส้นชัยแล้วเนาะทุกคนเนาะขอบคุณไปถึงทุกคนนะคะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจหัวหน้าจร๊ยเออ เจ๊พึ่งขอบคุณมากๆเนาะ กำลังใจเรา ถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาจาก เอฟ ซี เลยเพราะว่า เอฟ ซี จะคอย คอยเป็นเหมือน ผู้ให้กำลังใจที่ ที่มีพลังมาน่ะค่ะเนาะหัวหน้าจร๊ยก็จะปลื้มปิ่มเวลาอ่านคอมเมนต์นี้ก็จะเพิ่งจะอ่านให้ฟังเนาะว่าเออนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าอย่างนี้ เอฟ ซี คิดเห็นแบบนี้นี่นะ เขาก็จะแบบว่า พยายามทำ นี่แต่หัวหน้าจะเป็นคนที่พูดน้อย ไม่ค่อยที่จะ อยากออกสื่อมากสักเท่าไหร่เวลาพูดก็คือพูดได้แต่แต่จะพูดให้ยาวๆพูดนานๆเงี้ยพูดไม่ได้ สไตล์หัวหน้าจร๊ยนะจะถามว่าขี้อายไหมไม่ใช่ขี้อายนะคะไม่ขี้อายเออแต่แปลกเวลา เวลาให้พูดออกออกออกสื่อนานๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเลยเลยค่ะ เออ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เสร็จงานลูกนี้ก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะให้หัวหน้าจร๊ย เออ เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดช่องตัวเองเนาะไอพูดพูดออกช่องตัวเองหน่อยว่า เอ่อแนะนำหน้างานของตัวเองเนาะว่าเนี่ยเสร็จงานแล้วหัวหน้าจร๊ยทำประมาณนี้แบบนี้แบบนี้เนาะ เป็นยังไงถูกใจ เอฟ ซี ไหมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าจร๊ยเข้ามาทักทายกับ เอฟ ซี เนาะ โอ้ แต่ถ้ารีดแบบนี้นะ เอฟ ซี จ๋าปวดคอมากเลยนะ นี่น่ะ หัวหน้าจะปวดคอไปถึงบ่าไหล่อย่างแรงอะตอนเย็นนะคะ เมื่อคืนยังต้องกินยาแก้ปวดเลย อ้าวรีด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 อ้าว คราวนี้ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาสิบเก้านาที ช่วงเช้าเช้า สวัสดีค่ะ นี่ หัวหน้าจรวยก็ ต้องเร่งรีบแล้วค่ะเพื่อ กลัวอะไรหรอกค่ะกลัวฝนเพราะเราตอนนี้เราทำงานแข่งกับฝนฝนเริ่มมา มาใกล้เราเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจากที่รอดพ้นมา มาหลายหลายครั้งนะคะที่โดนที่อื่นเขาจะโดนฝนแรงหน่อยนะแต่ แต่แต่ที่เจ๊พึ่งนี้ตรงตรงตรงที่อยู่ตรงนี้น่ะ ไม่ไม่ค่อยโดนฝนแรงมีเมื่อวานค่ะมีเมื่อวานที่ที่จะแรงหน่อย เราก็ต้องทำงานแข่งทั้งเวลาและแข่งทั้งฝนนะคะเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ให้กำลังใจว่าเออทำงานแข่งกันแบบนี้ต้องสู้นะคะเอาสู้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องสู้สู้ไม่ถอยแน่นอนแต่ งานมันจะต้องเสร็จล่าช้ากว่าเดิมไหมนี่แหละค่ะเพราะว่าบางครั้งมันก็ยากตรงนี้แหละเนาะแต่ก็ช่างเถอะเนาะ เอฟ ซี เราอย่าไปซีเรียสกับมันทำสุดความสามารถแล้วได้แค่ไหนก็คือก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วเราพอใจสำหรับเจ๊พึ่งก็พอใจนะ ที่หน้างานออกมาได้ประมาณนี้ได้เร็วถึงขนาดนี้ อืมเจ๊พึ่งก็ภูมิใจและพอใจค่ะ สระลูกนี้หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรนะคะเนี่ย เจ็ดสิบเมตรส่วนความยาว น่าจะเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะคะถ้าเจ๊พึ่ง เอ่อจำไม่ผิดเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ เราใช้เวลาการขุดตั้งแต่วันที่เริ่ม วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็ โอ้หลายวันเหมือนกันเนาะสิบกว่าวันแล้ว สู้ต่อไปนะคะเนาะให้งานนี้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วกันอ่ะเป็นกำลังใจไปให้หัวหน้าจรวยและทีมงานทุกคนทุกท่านนะคะแล้วเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊พึ่งด้วยเนาะอ่าแล้วเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะอ่าโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไปพร้อมกันกับเจ้าไคลานนะจ๊ะสวัสดีจ้า